และนี่ก็คือฟาร์มอ้อยอัตโนมัตินะครับผมนี่รางรถไฟมันก็จะมาเก็บอ้อยไปนะครับผมนี่เก็บอ้อยเข้าไปนะครับแล้วก็มาล่วงลงที่นี่นะครับผมนี่แล้วก็ได้อ้อยมาตรงนี้นะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะและนี่ก็คืออุปกรณ์ในการสร้างฟาร์มอ้อยแบบมีรางรถไฟนะครับผมนี่ก็จะมีจำพวกนี้เลยนะครับผมก็คือจะมีจำพวกนี้เลยนะครับผมนี่ ก่อนอื่นนะครับให้เราเอาหาพื้นที่ก่อนเราก็ขุดไป1 2 3อย่างนี้นะครับผมแล้วเราก็4อย่างนี้ แล้วให้เรานะครับวางไอ้นี่ไปเชนนะครับผมกล่องวางไว้ปุ๊บเสร็จแล้วนะครับวาง2อันก็ได้นะครับกล่องแล้วแต่ อย่างนี้ก็ได้นะครับ2อันจะได้มีพื้นที่เยอะๆ แล้วก็ต่อไปนะครับให้เราเอา hopper กด shift นะครับคลิกขวาเข้าไปนี่คลิกขวาแล้วอีกอันนึงอ่ะเรากด shift แล้วคลิกขวาไอ้ hopper นี้อีกก็ได้นะครับผมนี่ แล้วเราก็โยนของลงไปดูนี่1 2 3นะฮะมันต้องอยู่ในนี่3อันนะครับผมนี่ส่วนต่อไปนะครับให้เราเอาเจ้ารางรถไฟนะครับวางไว้อย่างนี้นี่ กด shift แล้ววางนะครับ1 2 3แล้วก็4แล้วก็5แล้วก็ตรงนี้5นะครับ1 2 3 4 5เสร็จแล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อย่างนี้นะครับผม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับผมนี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้ แบบว่า10 คูณ 5นะครับ ต่อไปนะครับให้เราลงมาข้างล่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บนะครับผมนี่ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็เอาไอ้เจ้าเลเวอร์เนี่ยวางไว้ตรงนี้แล้วเปิดนะครับผมมันก็จะทำงานนี้นะครับ หรือว่าใครจะเอาเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ redstone block นี่สมมตินะ แล้วก็วางไปอย่างนี้เลย แล้วก็วางไอ้เจ้านี้นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราจะเอาเป็น redstone block ก็ได้ หรือว่าจะเอาเป็นแบบว่า lever นะฮะวางไว้ตรงนี้โตแล้วกันจะได้แบบดูดีหน่อย ปึ๊บ ตืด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 แล้วต่อไปนะครับให้เราเอาบล็อกดินนะครับผมวางไว้อย่างนี้1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8วางไว้อย่างนี้นะครับ8อันประมาณนี้แล้วตรงนี้นะครับเราของที่ใช้เสร็จแล้วเก็บไปก่อนแล้วเราเอาเจ้าสิ่งนี้มานะครับผมนี่แล้วก็วางบันไดไว้ตรงนี้1 2เสร็จแล้วครับแล้วก็เอาวางบล็อกอะไรก็ได้วางไว้อย่างนี้1อัน2ฝั่งเลย1 2 1 2แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้วางไว้อย่างนี้ มันก็จะได้เป็นประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับเราให้เราเอาไอ้เนี่ย บล็อกอะไรก็ได้วางไว้อย่างนี้ติดกันให้มันเป็นรูปทรงประมาณนี้ครับแบบว่าตัว I หรือแล้วเราลงมาเสร็จแล้วตรงนี้นะครับให้เราเอาไอ้เจ้า บันไดวางไว้อย่างนี้ปึ๊บเห็นปะ วางอย่างนี้นะครับมันก็จะต่อกันตรงนี้แล้วตรงนี้เราจะทำอะไรเราก็จะใส่น้ำเข้าไปนะครับนี่แล้วก็เราทำอย่างนี้สองฝั่งเลยครับ ปึ๊บนี่มันก็ได้ประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับผมเราก็เอาเจ้านี่นะฮะ น้ำนะครับผมมาวางไว้เลยตรงที่มันเหลือช่องตรงนี้นะฮะ ต่อไปนะครับให้เราเอาบล็อกอะไรก็ได้นะฮะวางไว้อย่างนี้1 2 3 4แล้วก็5 6 7 8อย่างนี้1เสร็จแล้วนะครับตรงนี้เราก็วางอีกอันหนึ่งตรงนี้เหมือนกันตึ๊บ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 แล้วก็วางเจ้านี้ อย่างนี้ปึ๊บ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  basic เลยนะครับผมนี่จะประมาณนี้ นี่วางเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้แล้วตรงนี้นะครับเราก็วางไว้อีกช่อนหนึ่งตึ๊ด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 ตึ๊บ แล้วเราเอาอันนี้นะครับนี่ observer นะครับวางไว้อย่างนี้ตึ๊บ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วตรงกลางเนี่ยมันเหลือที่ใช่ไหมเราก็ใส่เป็น redstone ครับ ถ้าเกิดว่ามันมีอ้อยเนี่ยอ่ะเราลองทดลองดูถ้าเกิดมีอ้อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่มันก็จะตัดทุกอันเลยประมาณนี้ ชึบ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 แล้วต่อไปนะฮะที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมลืมไปก็คือเจ้าสิ่งนี้กระจกนะฮะ วงจรเนี่ยมันเสร็จหมดแล้วนะครับผมตอนนี้เหลือเลยแค่เราว่าตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะฮะ เอาละก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ผมตกแต่งเสร็จแล้วอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่เห็นปะนี่มันก็ไม่ได้สวยมากนะครับแต่ก็ดูดีนะครับผมนี่แล้วก็ สิ่งสุดท้ายคือเราวางอ้อยลงไป อ้อยผมเป็นอ้อยแบบพิเศษหน่อยนะครับมันจะโตไวหน่อยนี่ นะก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นประมาณนี้เอ้ยยัง สิ่งที่ขาดไม่ได้คือเจ้าสิ่งนี้กับสิ่งนี้นะฮะ เราวางไอ้เจ้านี้เข้าไปด้านใน ตึ๊ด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  คล้ายๆเป็นท็อตนะครับผมวางไว้ กันแบบว่า ซอมบี้เกิดแล้วให้มันเป็นแสงสว่างด้วยนะครับ ชึบเสร็จแล้วเราก็ผลักมันไป ชึบนะฮะมันก็จะหมุนอย่างนี้ตลอดเลยเห็นไหม ตึ๊บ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  นี่รางรถไฟเห็นไหม ฟูฟู โคตรแรงพอมัน ได้อ้อยนะครับมันเก็บอ้อยมาเห็นไหมปุ๊บมันก็จะเข้ามาที่นี่ ที่ไอ้ hopper นะครับมันก็จะลงไปทีละตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะครับผม มันก็จะเด้งเข้ามาที่นี่นะครับ เอาละครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับฟาร์มอ้อยอัตโนมัติแบบใหม่นะครับผมเป็นแบบนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ใหญ่กว่านี้เนี่ยผมจะทำคลิปแยกไว้นะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ทำเลยนะฮะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้ WangZiJao มีบริการเติมเกมแล้วนะครับ มีทั้งเติมเกม เติมเงินมือถือ บัตรเติมเงินราคาถูก จ่ายได้ทั้งพร้อมเพย์ True Money Wallet และอีกหลายช่องทาง มีแอดมินน่ารักน่ารักพร้อมบริการ 24 ชั่วโมง จะเติมเกมเติมเงินมือถือ นึกถึงพวกเรา WangZiJao บริการเติมเกม